สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง MK Auto Review ช่องของเราจะพาทุกคนไปเจาะลึกยานยนต์รุ่นใหม่ๆทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์และโดยเฉพาะในตอนนี้เราขอพาทุกคนไปรู้จักกับรถบ้านสุดโหดจากตำนานที่กลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด 2025 Hummer H1 Motorhome ที่ผสมผสานระหว่างพลังบ้าคลั่งของ Hummer กับความสะดวกสบายของบ้านเคลื่อนที่อย่างลงตัว 2025 Hummer H1 Motorhome คันนี้ถูกพัฒนาเพื่อเป็นสุดยอดแห่งการเดินทางแบบออฟโรดพร้อมการอยู่อาศัยในทุกสภาพภูมิประเทศ ตัวรถมีดีไซน์ที่ดุดันบึกบึนสะท้อนความเป็นฮัมเมอร์อย่างชัดเจนด้วยโครงสร้างที่เสริมความแข็งแรงระดับทหาร แต่ถูกแปลงโฉมให้รองรับชีวิตสไตล์บ้านเคลื่อนที่ มีหลังคาทรงสูงพื้นที่ภายในกว้างขวาง และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ภายนอกของรถคันนี้ใช้วัสดุที่ทนต่อทุกสภาพอากาศ สีภายนอกออกแบบมาให้ทนต่อการขีดข่วนจากป่าหรือภูเขา และยังมีล้อขนาดใหญ่ที่สามารถลุยทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ พร้อมระบบช่วงล่างที่ถูกปรับปรุงให้รองรับน้ำหนักตัวรถที่เพิ่มขึ้นจากการเป็นโมโตโฮม ภายในของ Hummer H1 Motorhome ปี 2025 ถือว่าหรูหราและทันสมัยมาก มีพื้นที่สำหรับนอนหลับพักผ่อนอย่างสบายถึง 2 คน พร้อมกับโซฟานั่งเล่นที่สามารถพับเก็บหรือปรับเป็นเตียงได้ มีโต๊ะทำงานขนาดเล็กทีวีจอแบน เครื่องเสียงแบบรอบทิศทาง เครื่องปรับอากาศ และระบบไฟฟ้าที่ควบคุมด้วยจอทัชสกรีน ครัวภายในรถมีทั้งเตาไมโครเวฟ เตาแก๊สเล็กซิงค์ล้างจาน และตู้เย็นขนาดพอดีพร้อมที่เก็บของและตู้แขวนสำหรับใส่อุปกรณ์ทำอาหาร ห้องน้ำในตัวมีทั้งโถสุขภัณฑ์แบบน้ำไหล ชาวเวอร์และพัดลมระบายอากาศเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางไกลโดยไม่ต้องแวะพักตามจุดต่างๆ ในด้านสมรรถนะ 2025 Hummer H1 Motorhome มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล V8 ขนาด 6.6 ลิตรให้แรงบิดมหาศาลเหมาะกับการลากจูงน้ำหนักมาก หรือขับบนเส้นทางลำบากระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายช่วยให้ผ่านอุปสรรคทางธรรมชาติได้ดีเยี่ยม ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบใหม่ให้รองรับน้ำหนักและให้ความนุ่มนวลในทุกเส้นทาง เทคโนโลยีภายในก็ไม่แพ้รถยุคใหม่ มีระบบนำทาง GPS กล้องมองรอบคันเซ็นเซอร์ถอยหลัง ระบบแจ้งเตือนความดันลมยาง และระบบชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ที่ช่วยให้คุณใช้งานไฟฟ้าในรถได้แม้ไม่ได้เสียบปลั๊กภายนอก รถคันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่รักการเดินทางและต้องการอิสระอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางขึ้นดอย ลงทะเลหรือเข้าป่าลึกๆ ก็สามารถใช้ชีวิตบนรถได้อย่างครบถ้วน ไม่ต้องง้อโรงแรมหรือจุดพัก ในตลาดเมืองไทยรถบ้านสไตล์ Hummer H1 คันนี้อาจเป็นที่สนใจของผู้ที่รักความแตกต่าง และต้องการรถบ้านที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้วยดีไซน์ที่โหดและความสามารถที่เหนือชั้น ทำให้มันโดดเด่นเหนือรถบ้านทั่วไปอย่างมาก หากคุณกำลังมองหารถบ้านที่มีพลังแบบรถทหาร แต่ยังคงความสะดวกสบายแบบบ้าน Hummer H1 Motorhome 2025 คันนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและความอเนกประสงค์ในการใช้งาน สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบรีวิวรถแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MK Auto Review ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆที่น่าสนใจจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ